สวัสดีครับผม Jack ตั้งเหลี่ยมBETTAนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องน้ำหมักนะครับก็คือน้ำหมักใบหูกวางนะครับ ให้เพื่อนๆได้ หาความรู้กันนะครับสำหรับคนที่อยากทำน้ำหมักนะครับ ก็ จะเป็นน้ำหมักใบหูกวางนะครับแล้วก็สีเสียดนะครับเพื่อนๆ ก็ส่วนใหญ่นะครับจะใช้2สิ่งนี้นะครับ ก็คือสารเทนนินเขาจะเยอะนะครับ ในใบหูกวางและสีเสียดนะครับ ก็จะยกเอา วัตถุดิบ2ตัวนี้นะครับมาทำเนาะว่า จะมีขั้นตอนอะไรนะครับการทำ ยังไงไม่ให้ ยุงมันลงไปไข่หรือว่า น้ำหมักกี่วันถึงจะใช้ได้อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็ จะมาอยู่ในคลิปนี้นะครับก็จะมาเล่าให้ฟังสัก5นาที10นาทีนะครับเพื่อนๆนะก็ไปรับชมนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็คือน้ำหมักใบหูกวางนะครับ ก็ในใบหูกวางนะครับจะมีสารเทนนินนะครับค่อนข้างที่จะเยอะ กว่าใบไม้อย่างอื่นนะครับ ก็คือสารเทนนินตัวนี้นะครับก็จะไปช่วยปลานะครับ ให้ ผ่อนคลายไม่เครียดนะครับรักษาสุขภาพปลาได้นะครับก็คือถ้า เปรียบเป็นคนก็แบบ เป็นเครื่องช่วยฟอกอากาศให้เรานะครับเพื่อจะได้มีอากาศดีๆนะครับ ก็ น้ำหมักก็เช่นกันนะครับก็น้ำหมักตัวนี้ มียามีอะไรแล้วก็ยังช่วยให้น้ำมันไม่ ฟุ้งกระจายนะครับส่วนเป็นของตะกอนนะครับเขาก็จะอยู่ด้านล่างนะครับส่วนน้ำหมักจะไปปรับตัวนี้นะครับให้น้ำชั้นบนนะครับใส นะครับ ส่วนสีเสียดนะครับก็จะมีสารเทนนินเหมือนกันนะครับแต่สีเสียดนี่จะออกไปทางแบบ เล่าร้อนหน่อยๆนะครับก็ไม่ควรใส่เยอะนะครับ ส่วนสีเสียดนะครับ ใครที่หาแบบเป็นฝอยได้ก็เอามาใช้ได้นะครับใครที่เอาแบบเป็นกาบเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู นี่นะครับ แบบเป็นท่อนแบบนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับแต่ควรที่จะดูนะครับต้องให้แห้งสนิท ถ้ากลัวไม่แห้งนะครับให้ทุบแล้วเอาไปตากแดดก่อนสัก 2-3 แดดนะครับ เดี๋ยวน้ำหมักมันจะเน่านะครับ นี่ แบบนี้จะคุ้ม ถามว่าคุ้มไม่คุ้มก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่เคยใช้แบบฝอยนะครับ แถวบ้านมันมีแบบนี้ถ้าแบบฝอยถุงเล็กๆนะครับก็ใช้ได้ครั้งเดียวก็10 บาท20 บาทนะครับอันนี้ ท่อนละ30 บาทนะครับผมหักออกไปแล้วนะครับ เนี่ย หักตรงนี้ออกไปแล้วนะครับมันได้เยอะอยู่นะมันถึงนี่เลย นะครับ ก็ผมจะเอามาทุบนะครับทุบนะครับแล้วก็เอาไปใช้นะครับถ้ากลัวมันไม่แห้งนะครับเอาไปตากแดดก่อนนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ คนที่อยากเลี้ยงปลากัดนะครับต้องมีน้ำหมักนะครับมันจะช่วยได้เยอะนะครับน้ำหมักกับเกลือนะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับน้ำก็สีสวยนะครับสุขภาพปลาก็แข็งแรงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบนะครับหาซื้อได้ตามตลาดสดนี่แหละส่วนสีเสียดนะ ใบหูกวางก็หาเก็บเอานะครับถ้าไม่เก็บก็หาสั่งซื้อเอาตามเพื่อนๆนะ ต่อมานะครับ ลักษณะ ของน้ำหมักนะครับ หลายคนเคยถามผมว่า วันสองวันมันใช้ได้หรือเปล่านะครับเป็นอันตรายไหมนะครับ อันนี้ต้องตอบมาเลยนะครับว่ามันสามารถใช้ได้ตั้งแต่ตอนที่เอาลงเลยนะครับ เพียงแค่มันยังไม่เข้มเฉยๆนะครับ ส่วนที่จะเป็นอันตรายต่อปลามันไม่มีนะครับในใบหูกวางเพราะว่า เราไม่ต้องรอให้มัน5 วัน 10 วันนะครับไม่ต้องรอขนาดนั้นนะเพราะว่า เราใส่ใบแห้งลงไปในเหลี่ยมโดยตรงเลยมันก็ยังได้นะครับไม่เป็นอันตรายนะครับถ้าน้ำหมักเพื่อนๆได้คืนเดียวนะครับ เอาไปใช้ได้นะครับเพียงแค่สารเทนนินมันไม่เยอะเท่านั้นเองนะครับ หลักๆที่เขาต้องการรอเวลาก็คือ ให้สารเทนนินมันออกมานะครับนะ ถ้าว่า1 วัน 2 วันนะครับ น้ำมันเป็นฟองนะครับเอาไป ใส่ปลาได้ไหมกลัวปลาตายนะครับอันนี้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราใส่ไปใบแห้งโดยตรงเลยก็ยังใส่นะครับมันก็ยังไม่ตายนะครับ นะ ก็นี่ก็จะเป็นการใช้นะครับยิ่งปล่อยนานสีก็ยิ่งเข้มนะครับพอยิ่งเข้ม เราก็ไม่ต้องเติมปริมาณเยอะนะครับก็ใส่แค่1เหลี่ยมต่อ2ช้อน3ช้อนอะไรพอสีมันสวยนะครับถ้ามันเข้มนะครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับถ้าเพื่อนๆ กลัวว่ามันจะเน่านะครับกลัว น้ำหมักเรามันมีกลิ่นมีอะไรกลัว น้ำมันไม่โอเคก็ให้เอาไปต้มนะครับ เอาใบหูกวางเอาสีเสียดไปต้มเคี่ยวมาเลยนะครับแล้วก็ประกองเอานะครับกรองเอาแต่น้ำนะครับแล้วก็ สามารถไป เอาไว้ในตู้เย็นหรือว่าไป ใส่ขวดใส่อะไรได้นะครับอันนี้ก็จะปลอดภัยเลยนะครับ ก็จะไม่ได้ห่วงเรื่องพวกเชื้อโรคเชื้ออะไรนะครับเพราะว่าผ่านการต้มอันนี้จะดีนะครับผ่านการต้มมานะครับ ก็จะฆ่าเชื้อไปด้วยนะครับแล้วก็เราจะได้น้ำหมัก ในระยะเวลาที่รวดเร็วนะครับต้มอาจจะ10 นาที 20 นาทีก็ได้แล้วนะครับสามารถได้แล้วก็เอาไปใส่ขวดนะครับ ใส่ขวดน้ำเอาไว้ที่ร่มนะครับหรือว่าเอาไว้ในตู้เย็นเลยก็ได้นะครับ ก็เวลาใช้ก็ เอามาผสมเกลือนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำเวลานำมาใช้นะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ต่อมา ทำน้ำหมักใส่เกลือด้วยไหมอันนี้ก็มีคนถามเยอะอยู่นะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เนี่ย คนที่ไม่ใส่นะครับ ควรเอาออกซิเจนนะครับเอาออกมาตี ตลอดนะครับ ตีตลอดนะครับ เพราะว่านะครับ ผมเนี่ยทำอยู่ตอนนี้คือใส่เกลือนะครับเพื่อนๆ ถามว่าทำไมผมถึงใส่เกลือนะครับตอนทำน้ำหมักนะครับก็คือผมไม่ได้ตีออกนะครับเพื่อนๆผมไม่ได้ตีออก การใส่เกลือมันคือการป้องกันยุงนะครับถ้าน้ำมันเค็มยุงจะไม่มาไข่นะครับเพื่อนๆ ใคร เคยทำน้ำหมักแล้วมีไข่ยุงมี พารามิเซียมมีอะไรยุบยิบยิบในน้ำหมักนะครับมีสิ่งมีชีวิตแล้วกันนะครับ ก็กลัวมันจะเป็นตัวก่อ ให้เกิดเชื้อโรคนะครับ ก็ตัดสินใจใส่เกลือไปเลยนะครับการที่เราใส่เกลือไปเลยนะครับเพราะว่า หนึ่งก็จะช่วยให้น้ำหมักมันไม่เน่านะครับการใส่เกลือนะครับมีความเค็มนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเราใส่เกลือไปแล้วนะครับตอนที่เราไปกรองมาใช้ห้ามใส่อีกนะครับเดี๋ยวมันจะ เค็มเกินไปนะครับพอมันเค็มเกินไปเราลืมนะครับแล้วก็ใส่ปริมาณที่อาจจะเหลี่ยมนึงเยอะเท่าเดิมนะครับแต่ปริมาณเกลือมันเพิ่มขึ้นสูงนะครับ ปลาอาจจะเครื่องพังนะครับถ้ามันเค็มเกินนะครับ เครื่องปลามันจะผุนะครับเพื่อนๆมันจะขาดแหว่งออกนะ ก็ตามนี้นะครับถ้าใส่เกลือ หนึ่งเลย ป้องกันสิ่งมีชีวิตลงไปอยู่นะครับเนาะก็คือพวกลูกน้ำพวก หนอนแดงพวกอะไรที่มันติดมากับใบไม้นะครับเวลาเราไปเก็บมันอาจจะมีไข่ยุงไข่อะไรนะครับเนาะ ก็ถ้าคนเคยทำอาจจะเคยเห็นอยู่นะครับบางครั้งก็มีพารามิเซียมนะครับ เราก็ใส่เกลือไปมันจะช่วยได้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่เราก็เอาควรเอาออกมาตีนะครับเพื่อไม่ให้ยุงลงไปไข่นะครับ อันนี้มันก็จะ ช่วยได้เหมือนกันบางครั้งมันอาจจะก่อให้เกิดเชื้อโรคเพราะมันจะเน่ามันจะเสียไปเลยอะไรก็มีนะครับ ส่วนน้ำมีกลิ่นนะครับก็ควรดู ใบหูกวางนะครับว่าแห้งดีหรือเปล่านะครับ เราเก็บมาเราควรที่เอาไปล้างนะครับล้างแล้วไปตากแดดนะครับแล้วก็เอามาเก็บไว้เป็นถุงนะครับ แล้วก็ใช้เลยนะครับเวลาใช้ก็ฉีกใช้เลยนะ จะทำน้ำหมักก็ทำไปเลยนะครับอันนี้มันจะ การันตีความแห้งสนิทนะครับแล้วก็น้ำมันจะไม่มีกลิ่นนะครับมันจะไม่เน่าไม่เป็นวุ้นนะครับ เนาะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ถ้ามีคลิปอะไรเดี๋ยวก็จะทำออกมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ การดูปลาก็เบาๆก่อนนะครับ เพราะว่าต้องรักษา ช่องนะครับ ไปให้ถึง 90 วันนะครับ เพื่อช่องที่ติดคาดแดงจะกลายเป็นเขียวกลับคืนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากเข้าใจกันด้วยนะครับ ส่วนหน้ากากนะครับ มีน้องถามใส่ทำไมนะครับ ก็ เหมือนการรณรงค์นะครับ เหมือนการทำให้เห็นว่า อยู่ที่ไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากาก เพราะว่าช่วงนี้มันโรคระบาดมันเยอะนะครับ เนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ